สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมสวัสดียามเย็นครับวันนี้เราก็อยู่กันที่คลองปูนของบ้านผมเองนะครับพอดีเอาปลาส้มแล้วก็ปลาไหลผัดเผ็ดมาให้แม่นะครับ <laughs> น้ำแห้งพอดีเลยเข้าทางครับ เลยโทรชวนคิวเกี้ยวมานะครับนี่ครับ คลองปูนนะครับก็แห่เราเป็นแห่เล็กๆนะแห่5 ศอกนะครับ หากินง่ายๆของเล็กๆมีปลาว่ายอยู่เนี่ยหาก่อน ไปไหนวะสะท้อนแสงมองไม่เห็น น้ำขุ่นครับมองไม่เห็น เห็นแต่ปลาวับๆแวบๆโม่ไปเลยแล้วกัน วับ <laughs> รั่วไปนู่น แน่มีปะวะ แน่พอมีอยู่ แห่คิ้วเขาก็ แขวนซะ ยาขึ้นเลย ยาขึ้นเต็มนี่มีปลามีปลา ลากให้ดูก่อนน้ำน้อยๆไม่งมด้วยลากให้ดูครับจะได้ไม่เวียนหัวนะครับ ฮึบฮึบฮึบเฮ้ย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 ได้อยู่ นี่ <laughs> ได้อยู่นะครับนี่ปลาสร้อยนะครับ สร้อยแบบสร้อยพอได้อยู่ได้กินนะครับนี่วันทีเดียวก็สูบตะเพียนนะครับนี่หวานม้วนนะเนี่ย <laughs> ได้ด้วยได้ด้วยโอเคแจ๋ว ปลาเยอะไหมหวานม้วนยังโดนเลยคิ้ว หวานม้วนยังโดนปลาเลย ตรงไหนมีตัวเล็กมันต้องมีตัวใหญ่ผสมสิวะ มั่วแล้วนะ มั่วอีกแล้ว มั่วไป มั่วนะครับมั่วเต็มๆเลยนะไม่เห็นปลาไม่เห็นอะไรด้วย ไม่เห็นอะไรแวบๆด้วย ไม่งมให้เสียเวลาแห่เอ็นมันงมยากครับลากเลย แห่เอ็นงมยากครับเราก็ลากเลยมีค่าเท่ากัน ว่าพื้นมันเลี่ยมๆนะครับ นั่นนั่นมีไว้ผ่านด้วย แสดงว่าในแห่ไม่มี ไม่มีหรือไง ไม่มีเลย มีหนึ่งแต้มเว้ยฟุกจิ๊บเป่งเลย มีปลาแต่ไม่อยู่ตาแห่ ป๊บป๊บแป๊บแป๊บป๊บป๊บแป๊บแป๊บ ปลากดหนึ่งตัวปลากดสองตัว ปลากดด้วย ปลากดแล้วกันนะ ผมเห็นปลากดนะครับผมก็เลยจะหว่านเอาปลากดนะครับ วับ <coughs> หว่านปลากดนะครับได้ปลาอื่นด้วยเปล่า เฮ้ยเฮ้ย มีบ๊อบบ๊อบแป๊บแป๊บบ๊อบบ๊อบแป๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหลไหลไหล ฮะได้ปลาแถม ด้วย ปลากดต้องงมนะ ผมไม่งมหรอก เอาเท่าที่มันได้ พอแล้ว นี่ได้ปลาแถม นี่ปลาแถมปลาแถม ไม่อยู่ตา ปลาแถมปลาแถมปลาแถม หวานปลากดได้ปลาแถมมา3 แต้มโอ้เรื่อยๆได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ หาน้องแห่ด้วย ปลาเป็นฝูงเลย เป็นปลากดตัวน้อยๆ เฮ้ยฝูงนี้ใช้ได้ ไหนวะ มันไปยาวเว้ย ไปยาวไปยาวไปยาว รวมฝูงแล้วรวมฝูงแล้ว ปลากำลังรวมฝูง เราต้องวานโดย ละม่อมละม่อม วานในใจบนนี้แหละครับ <laughs> แต่มันก็ได้ตามยาวอยู่นะ น่าจะได้ปลาอยู่โอ้ได้อยู่ได้อยู่ หว่านไกลไปนิดนึง แต่ก็ได้ปลานะครับ โอเค ถือว่าว่านตามยาว นี่ได้ปลาอยู่ ฟึบฟึบฟึบนี่ไงปลากด โอเคครับผม ไม่งมด้วย ลากเอา น้ำก็ตื้นลากเอา ได้เยอะอยู่นี่เจ๋วอยู่ <laughs> 4-5 ตัวทีละ 4-5 ตัวก็พอได้ทอดแล้วนะครับ นี่ อันนี้ นาท่อครับ มีเสาปูนอยู่2 อันมาไงก็ไม่รู้ปกติจะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องงมแล้วล่ะ ปลาอะไร ว่ายเป็นฟอง ต้องว่ายงมแล้วล่ะ ขอบเสาปูน2 อันนี้ โอ้ย จบกัน เสียทรงเลยลื่นนะครับเมื่อกี้นี้เสียเซลเสียเซลเลย เสียเซลเสียปลาหรือเปล่า ค้างอีก ค้างอีก น่าจะมีปลา ละ เดี๋ยวหาปลาก่อน โอ้โห มันมีปลาครับแต่มันต้องงมนะครับตรงนี้ ซึ่งไม่สามารถถ่ายให้ท่านผู้ชมดูได้ครับกล้องมันติดหัวนะครับ ที่จับไม่อยู่ครับ <laughs> มีตัวดีอยู่ตัวหนึ่งอยู่ในนี้เดี๋ยวถ่ายตัวดีอย่างเดียวพอนะครับตัวนี้ เป็นปลากดไซส์โอเคอยู่แน่ แจ่มอยู่ ปลาช่อนครับนี่ไซส์โอเค มันแอบอยู่ในปูนครับ <laughs> โหหมอตะกาบนึกว่าปลานิล หมอตะกาบตัวใหญ่ครับหนึ่งแต้ม โอ้ขอได้นี่ครับจุดเดียว <laughs> จุดเดียวหินสองก้อนนะครับ มีอีกไหม ข้างในปลาโดดเต็มเลยนะครับเดี๋ยวต้องไป ตามคนมาช่วยลากดีกว่า <laughs> ตามคิวเกี้ยวก่อน มาต่อกันที่หน้าบ้านครับหน้าบ้านหน้าบ้านเรา
อืม
บ้านแม่แล้ว
ถึงบ้านเราแล้วนะครับ
ไปสักไก่นี่ปลาหน้าบ้านเต็มเลย
อืม
ปลาหน้าบ้านเต็มเลยครับแต่ว่าสลัดเยอะนะต้องงมทุกดอก ให้พี่สาวถ่ายให้ หน้าบ้านเราพัฒนาแล้ว ปลาว่ายไม่หยุดเลยวะเอาไงดีวะ มาตรงไหนดีวะ
ก็ข้างหน้านั่นแหละ
ข้างล่างหรือข้างหน้าดี
ข้างหน้าแหละ
เฮ้ยมันน่าจะอยู่ข้างล่างนี้แหละ เนี่ยมันว่ายข้ามว่ายข้ามว่ายข้าม ว่ายข้ามเต็มเลย ว่ายข้ามเต็มเลย มันว่ายข้ามไปข้างล่างเดี๋ยวต้องออกข้างล่างก่อน งมเลยงมเลยจังหวะนี้ มา ปลาเพียบเจ๋เอาที่ไฟมาด้วยกระป๋องมา กดปิดอ่ะ ให้กระป๋องมามีแต่อะไรเนี่ยขยะเต็มเลย ปลาเต็มแหเลย ป่องมาวางไงอะ ไหนอะ ทิ้งเต็มแหเลย อยู่ในสไลด์หมดแล้ว เอาไปในโมนาปลา ปลานั่นหายไปไหนหมด ไม่อีกไว้ใส่มีแค่นี้แล้วมั้ง เออว่ายไม่หยุดมันเป็นตัวไทยเนี่ยมันไม่หยุดตาแห่หรอมั้ง ก็เห็นตัวใหญ่อยู่นะ แต่ดูมันก็ตัวใหญ่อยู่นะ อ๋อมีตัวใหญ่
ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก
ยาก จับปลาไหมจับปลากันไหม เป็นน้ำเปล่า มีตัวใหญ่อยู่ ไหนวะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจับไม่ทันตัวใหญ่ ใหญ่มันอยู่ในตลาดอะ เอาไปไหนวะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บจับไม่ทัน ไม่ไหวตัวใหญ่อ่ะมันจะเป็นปลากด แค่เอ็นของผมยาก ปลากด เอ้ยแค่เอ็นงมยากเว้ย ไม่เจอปลา ไม่เจอปลาไว้มันว่ายเยอะแยะไว้ไปไหนหมดวะ ไปอยู่กองนู้นทำไม เนี่ย งมไม่เจอปลา งมไม่เจอ แค่เอ็นงมไม่เจอ ตัวเป็นโลมันอยู่ในนี้แหละ โอ้หน้าที่เป้งเลย หินเก่า คันหินเก่าอ่ะ ไอ้เนี้ยต้องมีดี ดีๆแน่นอนโอ้โหข้างหน้าเปิดเวรกรรม โอ้ย ไล่ข้างล่างมาอย่างดีข้างหน้าเปิด โอ้ ไปหมดแล้ว ทางไม้เปิด อ่ะเอ๊ะ ข้างนี้หรือเปล่า เงียบไปอะเล็กงาน เล็กนะ ปิดกล้องไปเลยเล็กงาน เอาคลิปแล้ว
ทำไมอ่ะ
เมื่อก่อนมันปิดหัวปิดท้ายบางทีปิดแล้วมันลงแบบ ตรงตู้นู้นมันจะปิดไปเลยไงนี่น้ำมันไหลตลอดไง แต่มันค่อยๆปิด
หรือไปหรือมาปลาออกหมด
ปลามันวิ่งสวนออกหมด
<laughs> หรือไปปลา
นั่น ให้ตัวคนนะ
ตีนมันเปิดไง
ตัวซ้อยนะ
ตีนแห่มันเปิด
อืม มีแต่ปลาสร้อย
โอ้5 เซนได้แต่ตัวใหญ่
อืม
อ๋อปลานิลปลานิล ปลานิลปลาช่อน
ตรงนั้นแหละ
ของเราปลาสร้อย
นี่ปลาช่อนตัวเนี่ย
ของเราปลาสร้อยปลาสร้อย
ของเราปลาสร้อยเยอะแยะครับ เยอะมาก เจมจะลื่นล่วง
เข้าไปเยอะแล้ว เนี่ยมันมาคุดออกอย่างเงี้ย
ได้หน่อยเดียว
ในนี้มันเยอะนะตอนแรกอะ
หวานไม่กี่ที่หรอกหวานตรงเส้นเปลี่ยน
คุดออกหมด
ตรงลกๆไม่ไหวมันเลือกไม่ไหวบางคนเก่งมันเอาที่ลกๆได้ด้วย
ตีนเปิดเงี้ย อันนี้มันเบสิกมงคล
เห็นเลยไปหาปลาเห็นไปดำน้ำเวลาปลามันติดตามกิ่งไม้อะไรโอ้เห็นแล้วน่ากลัวที่ผายเลยไปหากันได้ยังไงวะ มันดำน้ำกัน
ตัวไหมโก
สองตัว
มีตัวข้ายะก็ทอดไปแล้วเมื่อเช้าผมทอดตั้งแต่เช้าแล้ว
เออ
มาที่หลังไงเข้าคนไม้ไก่
ผมอยู่ทางโน้นผมล้อแต่ปลานิล
ข้างล่าง
หน้าบ้านลุงใจมีแต่ปลานิลสายนี้กันเลย
อ๋อ หมดแล้ว
แล้วก็มีแต่ไอ้ช้อยอ่ะ
เรามาเก็บปลาสร้อยพอ
ไม่หมดคนเลยนี่ว่าตอนแรกคนเป็นคลอง
โอ้โหบอกขี้ทอดกันทั้งวัน
ไม่รู้เรื่องเลยไม่มีใครรายงานเลย ไอ้ควาดมันอยู่แค่นี้มันยังไม่ได้งานเลย
อืมเขากั้นแล้วเขาไม่ให้ลงคลอง เจ๊ก็ไม่ลงดิ
หาหมดคลองแล้ว
อืม
เข้ามาจับไปหมดเอาโยนทิ้งนี้ โอ้โหหรือไม่ดีอ่ะ ตีนเปิด ปลาออกหมด กินแห่เปิด นี่ขนาดออกไปตั้งเยอะนะเนี่ย
จับมั่งปล่อยมั่ง
อุ้ยเจอแล้วตัวใหญ่ ปลานิล
อืม อืม
ถ้ามันไม่เปิดมันเยอะกว่านี้เยอะ ปลามันแอบอยู่ในนี้ ปลากระโลกนี่ มันก็วนอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ไปไหนด้วย
อืม
ปลากระทิงนะครับ โอ้โหหลังไม่คมหลังไม่คม
อืม
ของใหญ่ไหม ต้องหาของใหญ่ก่อน นี่ปลากระทิงอีกตัวหนึ่ง คู่กัน อ่ะ ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้นี้ว้าเฮ้ย <laughs> จะตายยังรุดมือ ยังมีแรงดิ้นอีกนะมันจะตายอยู่แล้ว ตอดตั้งนานช้ำทั้งตัวแล้วเนี่ย
อืม
เดินหน้าไม่ได้ถอยอย่างเดียว อึ๊บไป ปลาสร้อยเลยเยอะ สร้อยมีหลายตัวอยู่
อืมจับไปเรื่อยๆ
นี่
อื
กด
ม
กด
โอ้โห
โหพันยังไงวะ เปิดแห่ให้ปลาเข้า อยู่ยากมันอยู่ได้ยากแต่ว่าแห่เราล่วงลงมาแล้ว
อืม
พันอยู่กับแห่ที่ร่วงอยู่ จุดเดียวพอแล้ว
ใช่
ปลามากมายเยอะนะ
อืม
อยู่ใต้นี่ ล้วงไปมันก็วนไปวนมาอยู่ในนี้ ไม่ไปไหนเลย เกือบแล้ว
โอ้โหเบลอเลย
แล้ว อยู่นี้
อือหือ
มันอยู่ในแห่
อ
แล้วมันต้องมีปลากด
ืม
หรือในครั้งนี้ไม่เสียแรงฟรีหรอก
อืม อืม
โอ้โห แข่งเอาแบบนี้แล้ว
อืม
ได้มา เอาทุกคนครับทีเดียว หัวกะโหลกหนึ่งโลกว่าโลกว่าต้องโลดิปลากดด้วย ปลากระทิงกระโดดออกไปตัวหนึ่งนะ โดดออกไปตัวใหญ่อะ ได้ตัวเดียว
ใหญ่มันแข็งแรงมันไปนี่
นี่ ตัวเดียว ได้ตัวเดียวตัวที่บี้แล้วบี้อีกตัวแข็งแรงไปแล้ว ไหนวะมันมี3ตัวนะไปหมดแล้วไป2ตัวด้วย <laughs> ไม่มีที่ใต้แล้วมาแบบไม่ได้ตั้งใจแห่ก็ไปเอาของเคี้ยวๆมาโอเคได้แค่นี้นะฮะให้พ่อแม่ <laughs> หาปลาให้พ่อแม่กินมันมีที่ได้ตอนแรกด้วยพอทำแล้วใช่ไหม พอทำเรียบร้อยแล้ว
มันน่าลูกมัน
ได้เยอะอยู่นะวันนี้ผมคนเดียวลุยอันนี้ให้พ่อแม่หมดเลย